ภาพอาสาและก็ญาติญาตินะครับแจ้งมา
ครับ อ่ะชมกันต่อครับยกที่สามอ่าตอนนี้มาเกมเดือดเกมเดือด อือหืออ่ะเดี๋ยวต้องดูฉลามดำครับว่ามวยเข่าแม่เขาบอกว่ายิ่งมากยกขึ้นไปนี่จะเป็นเขตแดนของมวยเข่าแต่ว่าโอ้โหซ้ายจับซ้ายจ้านอยู่ครับรุ่งเรืองเล็กฝ่ายน้ำเงิน
เรียกว่าซ้ายนี่ออกจากจ้านเลยนะครับแล้วก็มีตีนหน้าแข้งขวาก็ออกได้ดีเอาเริ่มจะเปิดเกมเต็มตัวแล้วตอนนี้ฉลามดำเบียดเข้าไปโอ้โหเข้าไปนี่โดนตีนหน้าอีกครับจังหวะล็อกล็อกนี่ก็มีล็อกสู้นะครับไม่ยอมให้ฉลามดำนั้นตีได้ง่ายๆวันนี้นี่มาอาวุธหลากหลายครบเครื่องจริงๆรุ่งเรืองเล็ก
เอาในล้วนๆเอากอกมากระชากตีมาตีมาหนึ่งรุ่งเรืองเล็กนะครับน้ำเงินเอากรรมการแกะแยกต้องชนอย่างเดียวฉลาม เอาบุกบุกเอาหมัดเอาหมายรุ่งเรืองนี่แกไม่เหลียวเอาตีไปฉลามฉลามดำเอาแดงมาตีเข่าขวารุ่งเรืองออกข้างมานิดนึงเอาตีไม่ตีตีไม่ตียังไม่ตีเอา
โอ้โหนี่ครับมาออกอาวุธใส่กันตอนนี้มาไม่มีกักแล้วครับโอ้โห ยกสามช่วงกลางยกครับ เวทใหญ่รุ่นเฟเธอร์เวทครับ
เรียกว่าวงในก็ไม่มีใครยอมใครเหมือนกันในนี่ฉลามดำนี่เข่าอาชีพเอาเริ่มจะจับได้ปล้ำได้รุ่งเรืองเล็กต้องอาศัยหลักเหลี่ยมเข้ามาช่วยนะครับคอยไล่แขนแล้วก็แทงสู้แต่จะต้านความแข็งแกร่งได้หรือเปล่าดูว่าฉลามดำนี่ยิ่งชกยิ่งแรงนะครับวงในนี่เริ่มจะเกาะเลื้อยมัดตีไปเรื่อยครับ
เอาฉลามฉลามอย่าเกยตื้นนะอย่าเกยตื้นนะเอาฉลามดำในอดีตนี่คงเดชลูกบางปลาสร้อยนะครับลูกรุ่นใหญ่ฉลามดำน้ำเงินรุ่งเรืองเล็กนี่ของเฮียน้อยนะครับลูกพระบาทนี่แชมป์หลายรุ่นหลายรุ่นเลยทีเดียวนี่แหละครับชื่อดังๆในอดีตทั้งนั้น
อ้าวนี่ครับมา มากระจับเคลื่อนกระจับเคลื่อนครับมาขอเวลานอกครับอือนี่ครับมาตามกฎครับ ก็เครื่องป้องกันแล้วครับเครื่องป้องกันก็นี่ครับลงไปใส่ ใส่กระจับครับ อ่าแล้วก็ในวันนี้ครับรายการใหญ่รายการดีแบบนี้ต้องขอบคุณแล้วครับขอบคุณ ซี พี นะครับเจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชนขอบคุณ ซี พี เอฟ ประเทศไทยจำกัดครับ รวมถึงยุคนี้ครับต้อง ทู ห้า จี เปลี่ยนสู่ชีวิตที่เร็วแรงกว่าบนเครือข่ายอันดับหนึ่ง ห้า ปีซ้อนจาก เอ็น พี อี อาร์ ผลิตภัณฑ์ ซี พี ครับธุรกิจห้าดาวสร้างงานสร้างอาชีพโทรไปที่ ศูนย์ สอง แปด ศูนย์ ศูนย์ แปด ศูนย์ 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 ครับอ่ะตอนนี้ก็รอฝ่ายน้ำเงินแล้วครับ ว่าเมื่อกี้ถือว่าเป็นอุบัติเหตุบนเวทีไม่ได้ตั้งใจครับ
ไม่ได้ตั้งใจ บางทีบางครั้งเนี่ยบางคนก็คิดหนักนะพอดูดีไปแล้วดูดีไปแล้วรู้สึกว่าจะเหนื่อยหรือยังไงก็คิดเยอะคนโดยมากคนดูมวยนะ
ครับ
ว่าเอ้ยทำท่าจะดีไม่ดีเนี่ยก็คิดนู่นคิดนี่ไปที่แท้มันไม่ได้เป็นอย่างนั้น
ครับ
เออ
อือหืออ่ะนี่ครับมาอยู่ในช่วงยกที่สามนะครับผ่านไปประมาณสองนาทีครับเหลืออีกหนึ่งนาทีอ่าก็ขึ้นไปนี่เดี๋ยวได้ดูดำดูดีเห็นดำเห็นแดงแน่ครับ อือหือนี่ครับฝ่ายแดงฉลามดำจุท่าแซะนี่ครับก็ไปยืนอยู่ที่มุมกลางแหละครับก็ตามกฎกติกาทุกอย่าง
อืม อืม
รอฝ่ายน้ำเงินรุ่งเรืองเล็กครับมาพร้อมขึ้นมาเมื่อไหร่
ฉลามดำรออยู่นะแม่คิดในใจเมื่อไหร่จะขึ้นมาสักทีนึง
ครับ <laughs> คันไม้คันไม้คันมือ
อยากจะชกตลอดอย่าง เออคันไม้คันมือแม่รู้สึกว่า ขึ้นหรือยังขึ้นหรือยังใจจริงอะนะอ่าพี่เลี้ยงก็สอนไปด้วยนะบอกไปด้วยนะอย่างนั้นอย่างนี้ขึ้นมาแล้วนะครับน้ำเงินรุ่งเรืองเล็กนะครับอ้าวศิษย์หลวงตาเอ้ามาสู้กันต่อนะครับยกสามเอาซ้ายไปรุ่งเรืองเล็กเอาตีไปฉลามดำเอานายฟัดไป
แต่ว่า ยังคงเบียดเหมือนเดิมนะครับโอ้ดูจังหวะการปล้ำในแข็งแรงเหลือเกินรุ่งเรืองเล็กนี่ต้องอาศัยหลักเหลี่ยมนะครับคอยไล่แขนแล้วก็ออกแข้งสกัดเอาไว้มาดูวงในโอ้มีศอกสลับด้วยเอาดูนี่แหละครับเริ่มจะเด้งตีได้สวยๆเหมือนกันไม่ยอมให้ฉลามดำนี่เด้งตีอยู่ฝ่ายเดียวแล้วครับตอนนี้เกมการชกวงในนี่ยังถือว่าคู่ขี้สูสีครับ
โอ้โหอ้าว ว่าเรียกว่าก็ได้พักหายใจด้วยกันทั้งคู่ครับเพราะฉะนั้นมาขึ้นมาแรงแรงแรงฉลามดำตีรุ่งเรืองเล็กมานี่ครับมาตีโต้กันโอ้โหสถานการณ์ตอนนี้คู่ขี้สูสีจริงๆครับคู่รองมวยมันวันศุกร์
นี่แหละครับอ้าวจัดให้แฟนได้ลุ้นตลอดนะครับหนุ่มโบทนะทันได้เอาซ้ายไปรุ่งเรืองเอาฉลามดำฉลามอย่า ฉลามห้ามเกยตื้นห้ามเกยตื้นต้องไหนต้องไหนล็อกล็อกไว้ล็อกไว้เอา
โอ้โหตัวเล็กนะครับแต่คีบบนสู้เลยครับฉลามดำเอาละครับเดี๋ยวมาตามกันต่อในยกที่สี่ครับ
สูงพร้อมด้วยน้ำยาบ้วนปากและสบู่เหลวอาบน้ำแปลงต้อนมานิโรส ที พี ไอ ไบโอแซนขอบคุณบริษัทบุญส่งโอสถจำกัดครับยาดองเหล้าตาเก้าเหรียญยาแก้ไอตราอาปาเช่เม็ดอมสมุนไพรอาปาเช่น้ำมันยาตรามาวินแป้งโยคีและสมีวงกลมพร้อมด้วยน้ำโซดาตราลีโอขอขอบพระคุณครับ
เอาละครับปล่อยตัวมายกสี่ฉลามดำนี่ก็ยังคงเดินเบียดปล้ำในตีเข่าโอ้โหตัวเล็กนะครับแต่สู้บนจับบน มาดูว่ารุ่งเรืองเล็กจะแก้ไขยังไงนะครับโดนเบียดถึงตัวตลอดพยายามจะออกแข้งซ้ายนี่สกัดเอาไว้ อยู่ที่การยืนระยะของรุ่งเรืองเล็กครับถ้ายุบถ้าย่นนิดเดียวนี่โอ้โห ฉลามดำดูว่ายิ่งชกยิ่งแรงยิ่งแกร่งครับ
หาเรื่องอย่างเดียวทะเลาะอย่างเดียวฉลามดำแดงน้ำเงินรุ่งเรืองเล็กเอาชนไปฉลามดำเอานายตีไป รุ่งเรืองรุ่งเรืองเอาไล่แขนไล่แขนไล่แขนไม่ยังฟัดฟัดนายกรรมการดูแล้วตีไม่ชัดเอาแกะแยกก่อน
นี่ครับยกสี่ครับเห็นของดีเลยครับ ฉลามดำเปิดเกมเดินมาคว้าคอแต่ว่ารุ่งเรืองเล็กครับมามีในโต้ดีเหมือนกันฝ่ายน้ำเงินรุ่งเรืองเล็ก อ่ะเดี๋ยวต้องดูครับมาวงนอกวงนอกโชว์ซ้ายไปก่อนโอ้โหนี่ครับแต่ว่าฉลามดำโอ้ยถึงตัวเร็วเหลือเกิน
ดูว่าปะทะกันไปทีต่อทีนี่โอ้โหทำท่าจับแผ่วนะครับรุ่งเรืองเล็กต้นต้นนี่ซ้ายนี่จัดจ้านเหลือเกินแต่ว่าโดนเบียดแบบนี้นะครับอย่างที่บอกโอ้โหฉลามดำนี่แกร่งทั่วแผ่นจริงๆแล้วก็แรงด้วยโอ้โหดูวงในตัวเล็กนะครับแต่สู้บนจับบนครับโอ้ยเรียบร้อยเลยครับดอกนี้
โอ้โอ้โห โหจุกเลย
โอ้โหแทงเข้าไปนี่เต็มชายโครงเต็มท้องเลยครับ
โอ้โหนี่นี่แบบตีแบบสะสมมาตลอดเลยนะครับสวมวิญญาณของฟ้าประกอบสิงห์สามเหลี่ยมเลยทีเดียวหรือว่าเชอรี่สวานิช นี่ นะ โอ้โหนี่แหละครับมาตีระเบิดเถิดเทิง จับ ตีท่าหมอบเลยนะครับฉลามดำนะครับเป็นฝ่ายชนะรุ่งเรืองเล็ก ไปอย่างงดงามอดูภาพช้าอีกนิดนึงก่อนจะเรียบหนึ่งข่าวเอาสองโอ้เข่านี้โอ้โหซ้ายลิ้นปีโอ้โหลิ้นปีเลยอ่ะ กรรมการไม่นับแล้วหนึ่งลูกนี้ไม่เท่าไหร่นะครับจุกไปแล้วอ่ะลูกนี้แหละซ้ายเนี่ยโอ้โหเต็มท้องเลย เลิกเลยนะครับอ้าวดูอีกภาพหนึ่งหนึ่งข่าวเข่านี้แหละครับซ้ายอ้ำอย่าตาโอ้โหตามด้วยแถมอีกดอกด้วยนะครับโอ้โหฉลามดำ